ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มี เหมือนกับเป็นจดหมาย ฉบับที่สองมาจากบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำมาได้ประมาณสักร่วมๆสองเดือนแล้วนะฮะ เอ่อเขาทำเป็นจดหมายผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะฮะติดแคปชั่นว่าสารจากเรือนจำฉบับที่สองนะฮะ เนื้อหาใจความโดยสรุปก็คือว่าเขาก็เล่ามาว่าเขาอยู่ในเรือนจำมาเนี่ย เกือบสองเดือนแล้วการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองแบบผมและเฝ้าถามตัวเองทุกวันว่าผมผิดอะไรผมทำอะไรผิดถึงต้องเข้ามาอยู่ ในนี้อยู่แบบไร้อิสรภาพและยังคงรอให้ได้รับการประกันตัวออกไปเพื่อพิสูจน์ให้สังคมได้รู้ความจริง วันนี้ผมยังถามตัวเองว่าผมกำลังสู้กับอะไรกันแน่ ผมต้องสู้อยู่ในนี้ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่รู้ข่าวสารต้องเฝ้าถามและรอคอยคำตอบจากการบอกเล่าของทนายที่ เข้ามาเยี่ยมได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งในแต่ละวัน ผมบอกเล่าข้อเท็จจริงฝาก ทนายความอ๋องเพื่อไปสู่โลกภายนอกโดยการสื่อสารผ่านไปหลายทอดแน่นอนว่าไม่มีทางที่จะได้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนไม่มีทางที่จะเหมือนกับคำพูดของผมที่ถ่ายทอดเองโดยตรงออกมาจากใจแน่ๆ กังวลในทุกๆครั้งที่ต้องสื่อสารอะไรก็ตามผ่านการใช้ปากของคนอื่นแต่จะทำยังไงได้ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นยังไงก็ต้องสู้ปากกาสักด้ามกระดาษสักแผ่นมันคือของที่หายากนี่นะฮะ คนที่ถูกจำกัดอิสรภาพแล้วต้องต่อสู้เหมือนถูกบีบบังคับให้สู้ในขณะที่ถูกมัดมือมัดเท้าปิดหูปิดตานี่นะฮะ แล้วก็เล่าว่าการสู้ในคุกนั้นมันยาก นะแค่จะหาพื้นที่ว่างหย่อนก้นลงนั่งเพื่อให้พ้นจากผู้คนผู้ต้องขังที่แออัดอยู่ในนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วการจะหาที่เงียบๆเขียนคำอธิบายสิ่งต่างๆเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เขาก็เล่าไปถึงความยากลำบากในการต่อสู้นะฮะหรือว่าจะเขียนอธิบายอะไรต่างๆก็ต้องผ่านทนาย
เออ
ผ่านมาเป็นตัวอักษรอีกทีนึงอธิบายให้ทนายเข้าใจไม่เหมือนกับที่ตัวเขาจะพูดเองแต่ก็ไม่มีโอกาสนะฮะและ สองย่อหน้าสุดท้ายท่านผู้ชมครับ เอ่อความจริงก็คือ คดีนี้ไม่มีผู้เสียหายเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
คำถามที่คุณต้องถามเพื่อค้นหาความจริงด้วยตัวคุณเอง มีใครสักคนไหมที่ซื้อสินค้าจากบริษัทแล้วไม่ได้สินค้า มีใครสักคนไหมที่ขายของมีกำไรในระบบแล้วบริษัทไม่จ่ายให้
อืม
มีใครสักคนไหมที่ได้โปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวแล้วบริษัท ไม่พาไปเที่ยว แล้วคุณจะพบความจริงที่ว่าไม่มีเลยสักคน ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่บริษัทดำเนินธุรกิจมาและไม่มีปรากฏในคำกล่าวหาของตำรวจในคดีนี้ด้วย นั่นคือความจริงที่สรุปได้ว่า ซื้อสินค้าก็ได้สินค้านะ ทำงานก็ได้เงินและได้ผลตอบแทนอื่นๆตามที่บริษัทได้สัญญาไว้แต่ก็ยังถูกกล่าวหาว่าผมฉ้อโกงประชาชนอ่านมาถึงตรงนี้แล้วคุณสงสัยไหมครับ แล้วทำไมถึงมีคนออกมาแจ้งความเป็นหมื่นคน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในจดหมายฉบับต่อไป
อืมอืม
เอ่อเห็นไหม ท่อนสองย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยที่เขาพยายามจะบอกว่าไม่มีนะที่ขายของแล้วไม่ได้เงินไม่มีนะที่ ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าไม่มีนะที่ทำยอดถึงแล้วไม่ได้ไปต่างประเทศไม่มีเลยฉะนั้นทำไมผมถึงถูกข้อหาฉ้อโกงประชาชน อ่าแล้วทำไมอันนี้น่าสนใจทำไมมีคนออกมาแจ้งความผมเป็นหมื่นคน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในจดหมายฉบับต่อไป
อืม แต่บอกไม่มีผู้เสียหายเลยสักคนนะฮะ
แต่ไม่มีผู้เสียหายในในคำถามที่เขาตั้งเอาไว้
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ซื้อสินค้าได้สินค้าไม่ได้
เออเออ
ทำยอดถึงได้เงินไหมได้อะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อเออ อืม อ่ะแล้วที่คุณบอสพอลไปออกรายการพี่หนุ่มแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ยอมแพ้แล้วยอมแล้ว
อ่าอันนั้นคือ
อันนั้นยอมอะไรอ่ะ
อันนั้นยอมอะไร
อันนั้นไม่ใช่ยอมรับผิดอ่ะ ใช่ไหมฮะอ่ะทำไมวันนั้นยอมแล้วยอมแล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
เออทำไมวันนั้นไม่แข็งขืนน่ะ ทำไมวันนั้นไม่บอกแบบนี้ล่ะ
อืม
ผิดอะไรอ่ะไม่ผิด ทำไมไม่ไม่เถียงสู้กับคุณหนุ่มก็ล่ะ
อืม
ก็ ยาวฮะ ก็บอกแล้วว่าปีใหม่นี้ไม่ได้ออกมาฮะ
ใช่
ไม่ได้ออกมาทั้งสิบแปดบอสนะฮะ ส่วนดาราอีกคนหนึ่งนะฮะ ดาราคนนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวอยู่แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะอาจารย์แม่นะครับอาจารย์กัญญลักษณ์เครือภัคพันธ์นะครับอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วครับก็มา ร้องเรียนผ่านทาง Top News นะครับว่า ดารา ฟอร์ฟันนะครับยืมเงินจากอาจารย์แม่ไป ในช่วงตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้านะแล้วก็ไม่มีการทำสัญญากู้ยืมด้วยนะฮะ ให้ยืมกันแบบปากเปล่านะครับสองครั้งครั้งละสองล้าน ดาราคนนี้ก็ตีเช็คค้ำประกันการสั่งจ่ายคืนเงินในระยะเวลาสามเดือนแล้วก็มีการชำระครบเรียบร้อยแล้วในส่วนในส่วนสี่ล้านนั้นนะฮะจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสิบนะฮะเขาก็ยืมห้าแปด ห้าเก้า หกสิบก็ยังยืมอีกบริษัท Pay All Group ให้บริการแอปบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ได้ให้ผู้ใช้บริการสมัครเป็นสมาชิกในแอป และเติมเงินล่วงหน้าเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะเพื่อนำ e-money ไปใช้ในการชำระค่าสินค้าเพื่อ เอ่อหรือบริการจากร้านต่างๆแล้วก็มีดาราฟอร์ฟันเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ มีปัญหาเนื่องจากถูกแบงก์ชาติฟ้องร้องนะกรณีไปเปิดบริษัทโดยไม่ได้แจ้ง ขาดสภาพคล่องทางการเงินด้วย ดาราคนนี้ก็ให้เพื่อนที่ร่วมทำธุรกิจด้วยกันมายืมเงินจากอาจารย์แม่อีกนะ หนึ่งล้านเจ็ด เพื่อนำไปจ่ายให้กับพนักงานบริษัทไปจ่ายเป็นเงินเดือนนะฮะโดยทำเป็นสัญญาเงินกู้มีดาราดังฟอร์ฟันลงลายมือชื่อค้ำประกันต่อมาดาราฟอร์ฟันคืนเงินจำนวนหนึ่งนะสองแสนให้กับอาจารย์แม่ทำให้เหลือยอดค้างอยู่ที่ล้านห้าแสนบาทอาจารย์แม่ติดตามทวงถามมาตลอดแต่ดาราดังฟอร์ฟันก็ไม่ได้ใช้คืนอีกเลยจนกระทั่งบริษัท Pay All Group ปิดตัวลง ในปีหกสาม ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอาจารย์แม่เห็นข่าวดาราคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับ The Icon Group
เนี่ยลูก
ก็วิตกกังวล จะไม่ได้จะไม่ได้เงินคืนก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะครับอาจารย์แม่ก็เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าว
การเงิน
TOP NEWS ว่าเมื่อสิบปีเป็นสมาชิก Pay All
อะไรให้ดูหน่อย
ทำให้รู้จักกับ For Fun มีจุดเริ่มต้นของการยืมเงินตรงนี้แหละนะครับ
อ้อม
แล้วก็
เนี่ยเป็น
เอ่อ
เพื่อนรักของฟิล์มรัฐ
พอเห็นข่าวเขา
เพื่อนรักกัน
ก็เลยไป ไลน์ไปทวงเงินนะไลน์ไปทวงเงินดาราฟอร์ฟันยังตอบอาจารย์แม่กลับมานะอาจารย์แม่ก็ทวงเงินบอกว่า ตอนนี้มีคืนมาสักแสนไหม
อืมอืม
จากยอดล้านห้านะเห็นไหม
อืมอืม
จากยอดล้านห้านะเออมีคืนมาสักแสนไหมแล้วดูเขาตอบนะ
นี่
อะไรอ่ะ
เงินหมื่นยังหาหายากเลยช่วงนี้
นี่ เงินหมื่นยังไม่มีเลย
อืม
นี่ฮะ ก็เลย ก็เลยเกรงว่า คงจะไม่ได้
คงจะไม่ได้
แล้วก็ตอบว่าเงินหมื่นยังไม่มีเลยนะและยังบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอาจจะอาจจะได้ทั้งหมดเลยเออื
อ ม
ยังแบบยังแบบพูดให้เย็นใจอีก
อ่านี่ฮะยืมมาเป็นระยะ ช่วงห้าแปดห้าเก้าเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ ห้าแปดห้าเก้าเอากลับกลับไปก่อนกลับไปก่อนหน้านี้เออ เห็นไหม ยืมแบบปากเปล่าไม่มีสัญญาอาจารย์ก็ให้นะ
ใช่
สองครั้งครั้งละสองล้าน
สี่ล้านเนี่ย
ใช่
เออแต่ก็คืน
ตีเช็คค้ำประกันอันนี้อันนี้คืนไม่มีปัญหาแต่ปีหกสิบเนี่ย
อืมอืม
ให้เพื่อนที่ร่วมทำธุรกิจยืมเงิน อีกล้านเจ็ดทำเป็นสัญญาเงินกู้แล้วก็ตอนแรกเนี่ยที่ก้อนที่สองเนี่ยที่ยืมล้านเจ็ดเนี่ย เอ่อที่อาจารย์แม่เขาเล่าให้ฟังเขายังถามฟอร์ฟันเลยว่าอะทำไม ทำไมไม่ทำเป็นชื่อคุณกู้ยืมอ่ะ
เออ
ก็ในเมื่อคุณยืม
อืม
ทำไมไปใช้ชื่อของคนอื่นนะตอนแรกเขาบอกว่าให้ใช้ชื่อเพื่อนร่วมงานให้ใช้ชื่อทีมงานอาจารย์ก็เลยบอกเอางี้แล้วกันถ้าฟอร์จะยืมเองแล้วก็ จะใช้ชื่อเพื่อนก็ได้ความจริงใช้น่าจะใช้ชื่อคุณนะเพราะคุณมีคนยืมแต่ว่าไม่เป็นไร
เออเออ
ถ้างั้นคุณก็ต้องลงลายมือชื่อค้ำประกันไว้
อืม
อ่าเห็นไหม
แล้วเขาก็ลง
เขาลงเขาก็ลง
เออ
มันถึงเอาผิดได้ นี่นะฮะ
อืม
คดีนี้เนี่ยมีการไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ใช่
นะฮะแต่ตำรวจยังไม่ได้รับแจ้งความ
ใช่
นะฮะแต่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะฮะ นี่นะครับ
อืม ก็ ดูทรงแล้วลำบากนะอาจารย์แม่
อืม
จริงๆดูทรงตอนนี้นะเขามีปัญหารุมเร้าเยอะมาก
ใช่
นะมีปัญหารุมเร้าเยอะมาก แล้วก็เป็นผู้ต้องหาด้วยนะล่าสุดก็เห็นมีเรื่องมีราวจะฟ้องคุณอี้แทนคุณอะไรนี่นะฮะ
อืม
ก็โอ้โหลำบากตอนนี้ ก็ต้องยอมรับว่า ดาราลำบากหลายคน นะดาราลำบากหลายคนในประเทศเรามีดาราเยอะ นะมีดาราเยอะ แล้วก็มีข่าวคราวดารามาไม่เว้นแต่ละวันดาราเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างดาราถูกหลอกบ้างนางงามถูกหลอกบ้าง ดาราอย่างพี่นกสินใจก็ทวงเงินทวงลูกหนี้ผ่านทาง ไอ จี บ้าง
อืมอืม
เห็นไหม แล้วก็มี อะไรมีเยอะแยะนะก็คือเป็นดาราเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะ คือมันไม่ใช่บ้านเราวงการโทรทัศน์เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยุคทองของละครแล้ว
อืมใช่
ใช่ไหมละครมันไม่ไม่ได้แล้ว
ใช่ อืม
นานๆมันจะมีบุพเพมันจะมีพรหมลิขิตมาสักทีหนึ่งนะ
อืมอืม
นอกนั้นตายหมด ตายหมด ดาราก็แย่ นะจึงมีดาราส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้ไง ผันตัวไปทำเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็ถูกจับไง
โอ้นั่นคือคิดผิดเลย
คิดผิดเลย นะก็เข้าใจว่า ก็คือ ตกงานน่ะนะ
อืมอืม
แต่มีดาราหลายคนก็ต้องชมเชยและให้กำลังใจและก็ต้องสนับสนุน อย่างคุณน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์
อ๋อ
ที่ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะ
เออก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
นะ ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
เออเออ นี่
ลูกโต้งชนวัว
เออ
นะชื่อร้าน เสิร์ฟเองด้วย
เสิร์ฟเองด้วย
นะฮะ และแกบอกแกไม่อาย
อืมอืม
แกบอกไม่มีงานน่ะ
อืมใช่
ไม่มีงานและแกมีลูก แกบอกว่าผมเนี่ยลำพังผมไม่มีอะไรหรอก ผมก็เพียงแค่ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยเงินที่หามาได้ทุกอย่าง ให้ลูกให้เมีย
อืม
นะฮะให้ลูกนี่ทำเองทุกอย่างท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ คุณน็อตเฟื่องอารมณ์ฮะ ร้านลูกโต้งชนวัวนะครับอยู่บางนาตราดยี่สิบสาม
อ่า
บางนาตราดยี่สิบสามไปอุดหนุนกันนะครับ
ครับ
และแกบอกเป็นสูตรโบราณเลย
เออเออ
สูตรมาจากเมืองชนจึงคำว่าชนวัวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ชอช้างนอหนูนะชนบุรีอ่ะ
เออ อ๋อลอลิงเหรอ
ใช่ลอลิงฮะ
ชนลอลิง
เห็นไหม ไปอุดหนุนกันนะครับ ไม่ต้องอายแกบอกไม่มีงาน
อืมอืมอืม
ผมไม่กลัวคำว่าดาราตกกระป๋องแกบอก
อ่า
เรามีอะไรเราก็ทำไป
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะคุณคุณชายชาตโยดม
ข่าวด่วนสารจากพี่ชายรอบส่งในเดือนนี้จะเหลือเพียงสองรอบ
นะ นี่คนนี้ท่านผู้ชมฮะ คุณชายเนี่ยมาทำเบเกอรี่ขายอ่ะ
คือวันที่หกและ สิบสามธันวาคมเราจะหยุดให้
อ๋อนี่นี่
เห็นไหม
บริการในวันที่ ยี่สิบแปด
คนนี้เป็นดาราดังนะ
มกราคมสามารถ
ใช่
โอ้โหเป็นตัวประกอบแบบ
ทักมาสั่งซื้อได้เพียงแค่
ชั้นดีของเมืองไทยเลย
มกราใครดูไม่ทัน
นะฮะ
add ไลน์ Atomic Blondie พบกับบูธของพวกเราได้
นี่ ก็ยอมรับว่า งานละครหดหาย
Celebrity Market ซี ซี Hall ชั้น
นะครับแล้วก็ไม่งอมืองอเท้านะครับ
สี่ถึงแปดธันวาคมนี้ค่ะ
ก็ยังเป็นดาราอยู่ฮะ คุณคุณน็อตเนี่ยเป็นดารามาประมาณยี่สิบกว่าปีพี่ชายเนี่ยสามสิบกว่าปี
อืม
นะไม่คิดเลิก แต่เราก็ต้องมีแผนสองเอาไว้นะครับก็อุตส่าห์ไปเรียนทำเบเกอรี่
ไปเรียนเลยเหรอ
ไปเรียนเนี่ย
โอ้
แล้วมาเปิดขายเบเกอรี่เห็นไหมฮะ
เออ เออ
ขายเบเกอรี่ออนไลน์นะครับ ระหว่างรองานละคร
อืมอืม
อย่างล่าสุดก็ไปอ่านที่แกไปแสดงละครเวทีเรื่องหนึ่ง แกบอกโอ้ยดีใจมากมีงาน งานละครเวทีเนี่ยเป็นงานแรกของแกในรอบหกเดือน
โอ้โห
หกเดือนที่ผ่านมาทำเบเกอรี่ฮะ
เข้าใจว่าเธอจะกินอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืมอืม
เห็นไหม
กินเหมือนไม่เคยกินอะไร
อืม
ไม่งอมืองอเท้าอ่ะสู้
มาก่อนทั้งชีวิต
อืม
ก็เพราะเธอคงไม่
ข่าวด่วนสารจากพี่ชายรอบส่งในเดือนนี้จะเหลือเพียงสองรอบ
วันนี้เป็นสุดยอดฮะโอ้โหแสดงละครดีมาก
ใช่
เท่านั้นคือวันที่หก พบกับบูธของเราได้นะคะที่ Celebrity Market Fest นะคะที่
แต่ว่าอย่างที่คุณหนกบอกมันยุคนี้ มันไม่ใช่ยุคของละครแล้ว
ใช่
บี ซี ซี Hall ชั้น
ผู้จงผู้จัดก็
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะวัน
ล้มหายตายจากกันไปเยอะหมายถึงต้องปิดบริษัทไปเงี้ย
ใช่
อย่างพี่นกฉัตรชัยเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ก็วันนั้นไปอ่าน ไปอ่านบทสัมภาษณ์ของ อดีตนางเอกนะโอ้โหคู่ขวัญ ในยุคในอดีตเลยไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะแกก็ให้สัมภาษณ์ แกก็บอกว่าแกก็ยอมรับว่าทุกวันนี้ ไม่มีรายได้อะไร เมื่อก่อนเป็นดาราเป็นนางเอกดัง ก็มีเงินก็ไปลงกับการซื้อที่
อืม
ไปลงกับอสังหา
อืม
ตอนนี้พอไม่มีเงินก็พยายามจะขายแต่มันขายไม่ง่ายแล้ว
อสังหาขายไม่ง่ายนะ
ขายไม่ง่ายแล้ว แล้วก็เคยยืมเงิน แต่ก็จ่าย
ครับ
เคยยืมเงินมากที่สุดห้าแสนแต่ก็จ่าย ชีวิตอยู่ได้ด้วยการยืมเงินแล้วก็จ่ายยืมเงินแล้วก็จ่าย
อืมอืม
นี่เป็นดาราระดับนางเอกนะโอ้โหแบบสุดยอดอะดังอะ เห็นใจจริงๆนะฮะ ก็ต้องสู้กันไปนะครับ
ครับ ทาง Bangkok Matching นะฮะเป็นบริษัทจัดหาคู่ เขามีการทำผลสำรวจ Exclusive นะฮะเจาะลึกสเปคของคู่รักในฝันของหนุ่มโสดสาวโสดของไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะหมดลงนะฮะสเปคของคู่รักในฝัน เอ่อเขาก็แบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับ อย่างเรื่องอาชีพ อาชีพยอดนิยมที่ผู้หญิงไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบมากที่สุด หมายถึงว่าผู้หญิงถ้าจะหาคู่รักสักคนเนี่ยนะฮะ เอ่อเขาถ้าจะดูเรื่องอาชีพเนี่ย ที่เขาจะมองเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
นะฮะ นี่นะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชอบที่สุดคือผู้ชายที่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจ รองลงมาก็คืออาชีพแพทย์อ่านี่นะฮะ รองลงมาก็จะเป็นอาชีพที่ เอ่อไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่แพทย์แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้ามีตาในสังคมเช่น
อืม
ผู้พิพากษา หรือว่าเป็นระดับท่านทูตเป็นข้าราชการระดับสูงนี่นะฮะ นี่สเปค ของผู้หญิงไทยเขาจะมองแบบนี้นะฮะส่วนเรื่องของ เอ่อ อย่างอาชีพเนี่ยนะฮะนอกจากอาชีพแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถมัดใจผู้หญิงได้ นะฮะเพราะว่าหญิงผู้หญิงไทยจะดูภาพรวมด้านอื่นๆไปด้วยนะก็อาชีพรายได้ความมั่นคงการศึกษาบุคลิกรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์โดยรวมนะฮะนิสัยใจคออย่างนี้เป็นต้นอย่างเรื่องการศึกษาเนี่ยนะฮะ หญิงไทยจะซีเรียสเรื่องการศึกษามากในการหาคู่คนไทยด้วยกันแต่ถ้าเป็นต่างชาติถ้าฐานะการงานมั่นคงก็พร้อมที่จะเปิดรับ ก็จะไม่ค่อยดูเรื่องการศึกษาแต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันจะดูเรื่องการศึกษา นี่นะฮะ แล้วก็ยังให้ความสำคัญเรื่องของ รูปร่างหน้าตาด้วยนี่นะฮะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ฮะรูปร่างหน้าตาก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ สำหรับผู้ชายนะฮะ ผู้ชาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักไม่เลือกอาชีพของผู้หญิง แต่อาจจะมีระบุระดับรายได้ของผู้หญิงไว้บ้างเพื่อจะ มั่นใจว่าผู้หญิงมีการมีงานทำสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ นี่นะฮะ โดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือก เงินเดือนผู้หญิงที่มีประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือน อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ารายได้มากกว่า สามหมื่น ต่อเดือน และอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจเลยว่าฝ่ายหญิงจะมีรายได้เท่าไหร่ขอเพียงแค่มีงานทำอาชีพสุจริตพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แค่นี้พอละเห็นไหม อันนี้คือในมุมของผู้ชายนะถ้าจะเลือกผู้หญิง เขาก็ไม่ค่อยสนใจเลือกอาชีพสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อาจจะมีบางเปอร์เซ็นต์บ้างที่ ก็ขอให้พอมีอาชีพบ้างนะที่จะเลี้ยงตัวเองได้
เออ
นี่นะฮะ นี่แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับอย่างเช่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงโสดต้องการให้ฝ่ายชายหรือว่าคู่ของตัวเองนั้น จบปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายโสดต้องการให้ ฝ่ายหญิงจบปริญญาตรีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายนั้นจะให้ความสำคัญเรื่องของปริญญานั้นน้อยกว่านะครับโดยเฉพาะปริญญาตรีนะครับ
อืมอืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชายโสดต่างชาติต้องการให้คู่ของตัวเองนั้นจบปริญญาตรีเป็นขั้นต่ำประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการคู่ที่จบปริญญาโทหรือปริญญาเอกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่รูปร่างนะรูปร่างบ้างส่วนสูง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงยังนิยมผู้ชายที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปนี่นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายนะฮะไม่ว่าจะชายไทยและชายต่างต่างชาติชอบผู้หญิงนะฮะที่มีส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็รูปร่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงชอบผู้ชายรูปร่างที่สมส่วนจะอวบบ้างก็พอเล็กน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายชอบผู้หญิงรูปร่างเพรียวสมส่วนนะฮะ นี่ ส่วนคำว่าออชอบผู้หญิงอวบ คำว่าชอบคนอวบนั้นในความหมายของผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน ผู้ชายถ้าผู้หญิงบอกว่าชอบผู้ชายอวบอาจจะแบบมีพุงบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าในความหมายของผู้ชายบอกว่าชอบผู้หญิงอวบนั้นหมายถึงพวก หน้าอกหน้าใจอะไรเงี้ยอ่าอย่างนี้เป็นต้น
เออ คือผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้ชอบผู้ชายตามที่เขาสำรวจมานะก็ไม่ได้ชอบผู้ชายแบบ แบบเล่นกล้าม
เอออ่า
เออเขาชอบผู้ชายแบบหุ่นหมี เออ
มีบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยเออเออ
เออหุ่นหมีหุ่นหมีเนี่ยก็คือ อย่างอย่างผมอ่ะเนี่ยใช่เลยผู้หญิงชอบ
นี่
หุ่นหมี
นี่เหรอหุ่นหมี
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ดูแลเล่นกล้าม
อ๋อเหรอ
แต่ดูแลมีบ้างเออมีบ้างเออ
อ๋อมีบ้าง ไม่ใช่แบบกล้ามปูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่ไปถูกจับที่โรงแรมนั้นอันนั้นไม่เอาเลยผู้หญิงเขาไม่ชอบนะ
เหรอ
เออผู้หญิงเขาชอบเกย์อาจจะชอบ
อ่า
แต่ผู้หญิงเขาไม่ชอบแบบนั้นเขาชอบแบบหุ่นหมี
อ่า คุณมี
มีกล้ามนิดหน่อยแต่ไม่ได้อ้วนนะ
เหรอ
เออมีมีกล้ามเล็กน้อยแล้วก็มีอาจจะมีไขมันหน่อยอย่างเงี้ย
สันติสุขคุณมีไหม
มีตัวใหญ่เลย มีมีเยอะไปนิดนึง ลดความเป็นหมีลงอ่ะใช่เลยสันติสุขเนี่ยได้เลยนะฮะ นี่อันนี้จากบทสำรวจนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่แหละฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีข่าวจากต่างประเทศมีผู้ชายคนหนึ่งจี้เครื่องบินจากเม็กซิโกนะจะไปลงสหรัฐนะฮะแล้วไปถึงหรือไม่ยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้านะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ